อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งนะครับไข่กระทะ นี่ผมจะลองชิมนี่ก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้ามานี่ก็ต้องลองชิมนี่ก่อน
เอามา
โทษนะคะชาเย็นค่ะ
มาจอยไม่กินผัก
ชาเย็นค่ะ
นี่ที่เวียดนาม
แล้วก็เป็นเวียดนามร้อนนะคะ
ใช่
ใครสนใจเวียดนามร้อนมากเหลือชุดหนึ่ง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะเนี่ยกำลังหยดอยู่
ตอนนี้ก็มีแล้ว
รับของเปาแล้ว
เหลือชุดหนึ่งไม่รู้ว่ามันเกินมาหรือเปล่า
กินด้วยกันหรือ อันนี้เอาให้
แล้วมันต้องทำยังไง
มันต้องรอนานไหมอ่ะไม่มันจะลงไปหมด ขอถ้วยเปล่าไปยังไม่ได้เลยอ่ะ
กินป่ะ กินเข้าไปเนี่ย ให้แม่เขา ไข่กระทะให้ไปก่อน
อันนั้นทำไมอันนั้นมันเยอะอ่ะ
ไม่ใช่มันค่อยๆมา
อ๋อไอ้กินเลยลูก เฮ้ยแบ่งกันนี่มาโยนที่ฉัน
เข้าใจเข้าใจก็เดี๋ยว
ทำไมไปทาง
ขอถ้วยเอาถ้วยมันยังไม่ได้
เดี๋ยวขอเวลากินนี่ก่อนครับอันนี้จะเหมือนที่เชียงคานเลย ไอ้เหมือนที่เชียงคานเป๊ะเลยเนี่ย อันนี้รสชาติเหมือนที่เชียงคานเลยเคยกินมาแล้วครับ ใส่ลอกสูตรกันมานะครับ
ดีไอ้มันกรอบอ่ะ
อร่อย
ไม่มีใครมองเราเลย มองแต่ก็ไม่เดินมา
อร่อย